มาถึงแล้วนะคะ สาวก Airstream อย่างเรานะคะ ก็จะต้องไม่พลาดที่จะมาที่นี่อยู่แล้ว คือที่เนี่ยความน่ารักเขาแบบเขาจะใช้คันเล็กไงเราก็แบบว่าอยากได้คันเล็กอยู่ ก็เลยจะมาดูว่าเอ้ยมันจะเล็กแค่ไหนแล้วก็อย่างไรนะคะ นี่ก็คือบ้านของเราในวันนี้กว่าจะมาถึงนะ ก็แบบว่ากลางค่ำกลางคืนแล้ว อะไรนะเขาชื่อรุ่นอะไรนะ
น่าจะแบมบี้นะ
น่าจะแบมบี้ใช่ไหม
เออเป็นตัวเล็กสุดอ่ะเขาเรียกแบมบี้
ชอบอ่ะ น่ารักอ่ะ
แต่ชอบ คือของเราที่มีอ่ะมันเป็นไซส์31 ฟุต มันใหญ่กว่านี้ประมาณเกือบ3 เท่ามั้ง
มันลากไม่ได้ ลากเองไม่ไหวอันนั้นน่ะ
ลากได้ถ้ากล้าลาก
<laughs> ไม่เอา อันนี้คือแบบว่ากล้องไม่ได้ซูมอะนะ เอ้ยไม่เอยเขาเรียกอะไรอะไม่ได้ขยาย
ต้องนั่งบนชักโครกแล้วอาบนะถ้าจะอาบที่นี่ จริงๆอะไปอาบตรงนู้นดีกว่า
นี่คืออะไร ห้องนะ
ห้องน่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เวลาอาบอะ ลำบากแหละไปอาบตรงนู้นเถอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อไม่พังไม่พังมันเป็นแป๊ะแป๊ะตกใจ ยิ่งเป็นมนุษย์ตัวยักษ์จับอะไรก็พัง ชักโครกแล้วยุงบินออกมาเพียบเลย
อ้าว
ฉันตายแล้วคืนนี้บอกเลย
เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะคะ เราก็ควรจะเก็บเงินเลยนะคะ เพื่อที่จะซื้อแบบนี้ มันน่ารักแหละ มาแล้วค่ะ บาร์บีคิวดูสิ เขาก็เอามาให้เราถึงที่เลย
ห้าไม้
5 ไม้กินยังไง <laughs> ให้หมด
มีสั่งอะไรมาเพิ่มอีก
อีก2อย่างเอง กินได้ อีก2อย่างเอง ทำไมกินไม่หมดหรอ เดี๋ยวกินให้ดู
กินแล้วเกิดอะไรขึ้น นอนบ่นว่าปวดท้อง
วิ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็กินอีกแค่นั้นเอง
สุกมันคือแค่ไหนอะ
เท่าที่ใจเราบอกว่าสุข
ท้องจะเสียไหม
ถ้าท้องเสียคืนนี้นะคะ เดินไปนู่น
ผอมอะ บอกเลยว่าผอมถ้าท้องเสียคืนนี้
<laughs>
มันเนื้ออะไรอะ
ไหน
เนี่ยอยากรู้
ไก่
ไก่เหรอ
หมูไม่มีใครเขาขายแล้วตอนนี้มันแพง เราก็สั่งมาเพิ่มนะคะ มีหอยเชลล์ด้วย แล้วก็เป็นปลาหมึก แดดเดียว จริงๆแล้ววันนี้ที่เรามาเกาะเนี่ยนะคะ เพราะว่าทริปนี้เราจะล่องใต้กันยาวนานเลย1สัปดาห์นะคะ ก็จะแวะหลายที่อยู่เหมือนกัน ที่นี่ก็เลยเป็นที่แรกที่เราเลือกที่จะมาแวะนะคะ เพราะว่าอยากจะมานอน Airstream รุ่นแบมบี้
มั้ง
<laughs> มั้งเป็น Airstream ที่ตัวเท่าบุญทุ่มเลยอ่ะ กลมๆ น่ารักมาก เราก็แวะกันมานอนที่นี่ก่อน แล้วก็เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปสมทบกับเพื่อนๆนะคะ ที่ประจวบต่อ
นี่แบมบี้เห็นป่ะ
อ๋อ นี่มันรุ่นใหม่ด้วยนี่นา
อันนี้แบมบี้รุ่นใหม่แต่หมายถึงว่าแบมบี้มันก็คือจะอันที่เป็นสั้นๆแบมบี้มันคือชื่อกวาง
อ๋อเหรอ
เคยเห็นไหมกวางแบบว่าในเรื่องสโนไวท์อ่ะ มันคือลูกกวางอ่ะแบมบี้ฝรั่งเขาเรียกลูกกวาง
เป็นคนที่มีความรู้ด้าน Google เนาะ
เนี่ย แบมบี้เห็นไหม นี่คือแบมบี้เพราะฉะนั้น Airstream มันก็เลยจะคันเล็กไงแบมบี้มันก็จะ
น่ารักอ่ะ เป็นคันน้อยๆ
มันน่ารักน่ารัก
ไม่เหมือนของเรา ยาวเป็นปลาวาฬเลยของเรา เราก็มานั่งทานข้าวเวลาเช้าเช้าเช้าที่นี่นะคะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ขอดี ห้ามตัดออกนะ
อุ้ย อุ้ย ในเช้าที่ฝนพรำเล็กน้อยนะคะ เราก็มาร้านกาแฟติดหาดซะงั้นอะ ไป go โอ้ร้านเขาเปิดหรือยังเนี่ย
อยากไม่เปิดเขาตะโกนบอก
ถามจริง และแล้วเราก็โดนคิกเอาท์ออกมาแล้ว
ไปหาดับหน้า
ร้านยังไม่เปิด ใครเขาจะมากันตอน9 โมง
ร้านกาแฟมันต้องกินเช้าไหม
นี่ร้านกาแฟประเทศไทย ไปต่อผจญภัยกันค่ะ
ค่าผ่านเข้าอุทยาน
เข้า
คนไทยผู้ใหญ่คนละ40 บาทจ้ะ
แล้วเรือด้วยเหรอครับ
นั่งเรือด้วยนะคะ เรือจะเป็นราคาเหมาลำนะคะหนึ่งลำราคา400
ครับ
บาทไปกลับค่ะ
ครับ
ในการท่องเที่ยวของเรานั้นที่ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะ ใส่รองเท้ามาซะเต็มยศ ถอด พับก็ไม่ขึ้น
ขี่หลังไปไหมขี่หลังไปไหม
君の虜になってしまえばきっと。
ขี่หลังไปไหม
ไม่เป็นไรมาแล้วมาแล้ว ถ้าเดินไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหม ตัวเล็กๆถึงตรงนั้น นั่งมานิดเดียวถึงแล้วอะ สบายมาก แค่นี้ก็ไม่เปียกแล้ว โอ้แค่นี้ก็ไม่เปียกแล้ว
โมแต่โม้ว่าถ้าสะดุดล้มปุ๊บเปียกเลย
คือเอาจริงสรุปแล้วนะ เราอะนั่งเรือล่นระยะทางมาประมาณเขาหนึ่งลูกก็คืออ้อมจากตรงนั้นมา ก็คืออ้อมเขาตรงนี้มา แล้วก็มาจอดเรือตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาแบบเดินอ่ะเขาก็ต้องเดินข้ามตรงนั้นมา เมื่อกี้เราเห็นคนตัวจิ๋วๆเดินอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ถือว่าไม่ต้องเหนื่อยมาก เดี๋ยวเดินแค่อีก500 เมตรปะกี่เมตร
500
500 เมตร โอ้สบายมากเลย ตอนนี้เราก็เริ่มเดินเข้ามาแล้วนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด ซึ่งเป็นเขต ที่จะขึ้นไปถ้ำพญานครนั่นเอง อยากจะบอกว่าหลาย ๆ คนที่อยากจะมานะ คือมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยอะ
ไม่ร้อนเลย
จริง ๆแล้วไม่ร้อนด้วย
ร่มรื่นเลยนะ
วันนี้อากาศดีด้วยมั้ง อีกอย่างหนึ่งนะ ใครผ่านการไปถ้ำนาคามาแล้วอย่างเราอย่างนี้นะคะ คือง่ายสุด ป้ายด้านนี้นะคะ บอกว่าถ้ำพญานคร 430 เมตร ส่วนป้ายด้านนี้บอกว่า ท่านที่มีโรคประจำตัวโปรดพิจารณาก่อนขึ้นค่ะ
ส่วนของความอ่อนแออย่างเรานั้นก็ต้องลองดู
ชิว ทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ยแฮกอยู่เหมือนกันนะ
ไหนบอกว่าไปถ้ำนาคามาแล้วชิวๆ
การไปถ้ำนาคามาแล้วอย่างเราอย่างนี้นะคะ คือ ง่ายสุด ถอนคำพูด และความหายนะคือ ไม่เตรียมตัวอะไรยางรัดผมไม่มี ดูเหงื่อดิ แสงเขาจะมีถึงประมาณ 9:30 ถึงเที่ยง เราต้องรีบไป ลุยค่ะ ตามประวัตินะคะเล่าว่าพระพาแห่งนี้นะคะได้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ 127 ปีก่อนนะคะ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่ารัชกาลที่ 5 ค่ะมีรับสั่งให้สร้างตรงที่นี่นะคะ แล้วก็ยังมีพระมหากษัตริย์หลาย ๆ พระองค์นะคะ ได้เสด็จมาที่นี่ด้วยค่ะ อันยังไม่เปิด
ร้านกาแฟมันต้องกินเช้าไหม
และแล้วเราก็กลับมาจนได้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองทานข้าวกลางวันด้วยแหละ คือเรื่องของเรื่องแบบ ร้านมันก็สวยไง สดใส ริมทะเล ใหญ่ไหมล่ะ กินคนเดียวด้วย
กินด้วยได้ไหม